สนับสนุนโดย AJ DVD
กลับมาซวยซ่ากันต่อกับก๊วนสี่สาวดาวสวย และตอนนี้ต้องบอกว่าความซวยแวะเวียนมาหาแต่ละคนแบบไม่ซ้ำหน้า แต่ถ้าคนทางบ้านอยากได้ของรางวัลคงจะรู้แล้วนะ ว่าคุณต้องแช่งใคร
มาดูครับบทลงโทษของเราครับ
คลุมถุงชน
โดนคลุมถุงวิ่งชนกำแพง
อย่างนั้นแหละ
เห็นไหมเนี่ยผู้หญิงเขาคิดเกมโหดๆเนี่ยทำไมไม่เอาเกมโหดๆให้เขาเล่นบ้าง
เขาอยากโดนแบบนี้ มาดูคำสั่งดีกว่า
เขย่าขวดเสี่ยงโชคใครได้สีแดงและสีดำจิ้ง
โอ้ มาแล้วจ้ะมาแล้วจ้ะกับเขย่าขวดเสี่ยงโชค และวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งที่เราประกาศอย่างเต็มปากเต็มคำว่าสีแดงและสีดำจริงแน่แน่
ใครอยากจะเริ่มก่อนครับ
ไม่เอา
แมนมากเลย
เขาบอกว่าอะไรที่เป็นอย่างแรกมันจะดีที่สุด
โอ้โหถึงกับเพิ่งไสยศาสตร์กันแล้วทีเดียว
ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องใบเตยด้วยที่หาญกล้าประเดิมเป็นคนแรกแล้วก็ได้ไม้สีม่วงรับรองว่างานนี้สบายใจหายห่วงไม่สวยละ
เอ็ม
เขย่ากันเขย่า
อ้าว
ขอสีชมพูเถอะ
คุณจอย ได้ สี
ดำ
เอาขึ้นเอาขึ้นเลย
เอาแล้วเอาแล้วได้คนสวยเป็นหนึ่งคนแล้วกับน้องจอยดาวกระจายที่หัวใจแทบจะวายเพราะได้ไม้สีดำสงันนะ
คุณเบลก็แดงไปเลย
ไม่
แดงไปเลยแดงไปเลย
แดงแดงแดง
อย่าแดงนะ
แดง
สีที่คุณเบลได้คือ สีน้ำเงิน
เหลือสีอะไรอ่ะ
เหลือแดง
สีอ่ะ
เฮ้ยเราต้องไม่เขย่าแล้ว
เฮ้ยอย่าไม่ได้ไม่ได้เฮ้ยไม่ได้เฮ้ยเฮ้ย และสีที่ได้คือสี เฮ้ย
แม่ดีเจเดนี่ลูกเล่นลีลาเยอะแยะแพรวๆจริงๆนะเนี่ยโอ้ยตื่นเต้นนะเนี่ย
ดีไหมดีไหม เอาให้ลุ้น
สี
แดง
มันมีมือมันมีมือ
สีแดง ต้องขอแสดงความยินดีกับคู่หูคู่สวยดีเจเดและน้องจอยดาวกระจายที่ชะตาทั้งสองต้องการเสี่ยงโชคได้ไม้ดำและไม้แดง <laughs> งานนี้ไม่อยากจะพูดอะไรมากแค่อยากจะบอกสั้นๆว่าสวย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 
มาดูดีกว่าบทลงโทษของเรานะฮะคืออะไรครับ
เอาถุงน่องคลุมหัวและคนละข้างแล้วดึงให้หลุดออกจากกัน
ดึงให้หลุดออกจากกันโหดนะ
โอ้ยบทลงโทษคลุมถุงชนก็คือการเอาถุงน่องมาครอบหัวคนสวยแล้วก็ดึงให้ขาดจากกันโอ้ยตายตายตายกับดีเจเดนไม่เท่าไรหรอกแต่กับน้องจอยด้วยสิมันจะโหดร้ายจริงๆโอ้ยเอามาครอบหัวใจของผมดีกว่ามาเลยผมยอม
เอางี้ดีกว่า
เฮ้ยพี่ดอสทำไมซื้อผิดไซส์อย่างเงี้ย
โอ้โหแน่นน่ะลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
เดี๋ยวจัดระเบียบหน้าก่อนนะ
ค้างไว้อย่างนี้ได้ไหมคะ
คุณจอยครับคุณจอยเห็นไหมคุณจอย เดี๋ยวมันยังไม่ค่อยกระชับฮะ
พี่จอยมาไม่ต้องขำ และพี่จอยพร้อมหรือยังเดี๋ยวไม่บอก
นี่ฮะ
คนตายอะเนี่ยคนตายถอดก่อนไหม
คุณจอยไม่ได้ห่วงอะไรเลยนะครับ
ห่วงขนตา
ห่วงขนตาอย่างเดียวนะครับ
ไหนไหน
เฮ้ยยังสวยอยู่เลยอ่ะ
เฮ้ยขนตาทะลุเลยอ่ะ
เฮ้ยทำไมยัง
ขนตาพี่ออกมาด้วยเลย
ไอ้ขนตา
ทำไมยังสวยอยู่เลยอ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวมันจะได้กระชับ
อ้าปากกับพี่เดียวเลย
มาฮะถึงเวลาแล้วที่คุณสองคนนะครับต้องแยกทางกันแล้วนะฮะหลายคนอิจฉาหมั่นไส้นะครับ
พี่ดึงเลยเดี๋ยวผมยืน
ถุงน่องมันจะขาดหรือไงถ้าพร้อมแล้วนะครับ1 2 3ดึงครับ
ดึงเลย
ได้ไหม ถามความรู้สึกดีกว่า
รู้สึกว่าตึง
หน้าตึง
หน้าตึงมาก
ซีเรียสเรื่องเดียวนะคะคือขนตา
ผ่านไปกับบทลงโทษคลุมถุงชนที่งานนี้ทั้งคนสวยและคนอยากสวยต่างก็มีใบหน้ากระชับขาวใสตึงเปรียเป็นของกำนันกลับบ้านไปแต่ที่น่าระทึกใจก็คือโอ้โหดีเจเดย์และน้องจอยต่างก็มีอัตราความสวยที่เท่ากันอยู่อีแบบนี้มันก็ต้องมาวัดความสวยด้วยเซียมซีเสี่ยงโชคมาวัดให้รู้ดำรู้แดงไปเลยว่าใครจะเป็นคนเจ๋งที่สุดในวันนี้
ดีเจเดย์ได้
21 ครับ
แต้มสูงนะ อ่ะ มาดูครับของจอยครับ มาดูคำเฉลยนะฮะ ที่ Jinx Man ดีกว่า
ชนะ
คนที่ได้แต้มมากกว่าชนะ
คนได้แต้มมากกว่า
โอ้โห ทางบ้านได้ไปนะครับ Happy New Year
ใครที่อยากได้นะครับของรางวัลในวันนี้ตอบให้ถูกนะครับว่าบทลงโทษที่ผมโดนเนี่ยนะครับโดนคนเดียวเนี่ยชื่อบทลงโทษว่าอะไรคนที่ส่งมาเป็นคนที่
ฮะ
77 ค่ะ
ส่งมาที่
4111455ครับส่งมาเลยครับ
สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณ กาแฟเนเจอร์กิฟต์รถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าและสสสชวนเพื่อนเลิกเหล้าโทร 1413
สุดท้ายแล้วกันครับฝากผลงานกันหน่อยดีกว่าครับ
ครับ
ยังไงก็ติดตามรายการ Nine Entertain แล้วกันค่ะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ เวลา 11:45 กับเวลา 6:45 ค่ะ แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์ 11 โมงตรงกับทุ่มหนึ่งค่ะ
ก็ติดตามนะคะมกรานะคะละครคู่กรรมค่ะ แล้วก็อาจจะมีซิงเกิลพิเศษออกมาให้ลุ้นกันยังไง ก็ติดตามด้วยนะคะ
ก็ติดตามเบลได้ทาง Strawberry Cheesecake นะคะ9โมงถึง 10โมงวันอาทิตย์นะคะ
ฝากผลงานนะคะก็คือจะแทรกตัวอยู่ตามรายการต่างๆนะคะ เป็นพิธีกรอยู่ในหลาย ๆ ช่วงของหลาย ๆ รายการนั่นเองค่ะ ไม่บอกว่ารายการไหนบ้างดูเกือบทุกรายการนั่นแหละค่ะ ก็จะเห็นจอยทั้งหมดเลย
นี่ เรียกได้ว่าผุบๆโผล่ๆตามรายการเขาทั่วไปนะฮะตามกันให้ดี
เป็นคนหรือจิ้งหรีดฮะ
ครับผมวันนี้ก็คือรวม
ครับ
ดาวซวยครับ
ดาวซวยที่สวยมาก
เป็น ฝ่ายหญิง
สวยน่ารักทุกคนจริงๆ
ก็ขอบคุณทั้ง4ท่านมากๆครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ส่วนตอนนี้พวกเราคงต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับยังไงก็ขอให้โชคดีแล้วกันพรุ่งนี้ขอให้ไม่จิงส์นะครับ
ครับผมวันนี้พวกเราลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณจ้า ขอบคุณจ้า
วันเสาร์ที่ 29 ธันวาคม มาร่วมส่งท้ายปีกับก๊วนรวมพลคน Jinx ของ 4 หนุ่มจ๊ะเดอะมูสทอมรูม39 น้ำแข็ง AF7 เป้แซกวงไม้งานนี้รับรองว่าอัดแน่นทั้งความป่วน ความฮาสุด Jinx อย่างแน่นอน
ไฟฟ้ามาแวว เฮ้ยแบตมันอ่อนแล้วอ่ะ
อ๋อเลยครับพี่ได้ครับ
ห้ามพลาด Jinx กันทุกวันเสาร์ 5 ทุ่มครึ่งทางโมเดิร์นไนน์ทีวี